สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Yuucheck เช็คดวงชะตากับหมอยู UFO วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คดวงชะตานะคะ วันเกิดในรายเดือนมิถุนาคม พศ 2564 นะคะ ว่าเดือนนี้เนี่ยเรื่องของการงาน การเงินความรักจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ คนวันจันทร์นะคะในเดือนมิถุนายนนะคะ 2564 นะจะเป็นยังไงมาเริ่มกันที่เรื่องแรกคือเรื่องของการงานค่ะ มาดูกันนะคะว่าการงานคนวันจันทร์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง คนวันจันทร์นะคะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่เราเนี่ยจะมีอารมณ์ในเรื่องของการงานสูง เป็นอารมณ์ของความสับสน อารมณ์ไม่นิ่งไม่แน่นอนนะคะ ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่ามีพลังงานในการทำงาน คุณจะทำงานได้อย่างแบบไบรท์เลย คือทุกอย่างจะโอเค แล้วก็เป็นเดือนที่มีความทุ่มเทเกี่ยวกับการทำงานค่อนข้างที่จะหนักแน่นช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักทีมันเลยทำให้ความรู้สึกอาจจะรู้สึกเหนื่อยไปบ้างนะคะ แต่พอช่วงท้ายๆเนี่ยสิ่งที่ทำมาเนาะช่วงใกล้ๆจะสิ้นเดือนสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันมีการพยายามอย่างมากทั้งเดือนมันเลยทำให้โอเค อาจจะจบงานได้ช่วงแบบว่าสิ้นเดือนมิถุนาแล้วก็ได้ออกมาจากสภาวะความรู้สึกแย่ๆที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยบอกเลยว่าคนวันจันทร์นะคะ ในเดือนมิถุนาเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากเลยนะสู้ๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ของคนวันจันทร์จะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของภาระต่างๆเข้ามานะคะ เวลาเงินที่ได้มาเนี่ยจะมาทางเดียวเลยคือจากการทำงาน เงินที่ได้มาจากการทำงานเราจะต้องมีภาระในการหนึ่งนะคะ แบ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะคะ อะไรที่มันเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะจะเสียเงินไปกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเรื่องสุขภาพแล้วก็ภาระนะคะค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่นะคะ แต่การเงินเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงเกือบสิ้นเขาเรียกว่าช่วงเกือบสิ้นเดือนเนาะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จะได้เงินแบบจากจ็อบพิเศษ หรือว่าจ็อบเพิ่มเติมในช่วงของสิ้นเดือนมิถุนายนนะ ช่วงนี้ก็อาจจะ save หน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันจันทร์เนาะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันจันทร์ในเรื่องของความรักจะเป็นยังไงไหนดูซิในเดือนมิถุนา สำหรับคนที่ยังโสดนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยจะมีคนเข้ามาจีบแหละหรือว่ามีคนที่คุยอยู่แล้วมันเกิดการตัดสินใจและเกิดความรู้สึกที่มันเหมือนแบบต้องวางแผนแล้วว่าคนคนนี้จะไปต่อกับเราได้ไหมถ้าคนที่คุยกับใครอยู่แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันไม่ผิดเนาะคนนี้แน่ๆมันจะเป็นความโชคดีของเรานะคะส่วนใครนะคะที่มีคู่อยู่แล้วของคนมีแฟนเนาะในเรื่องของความรักคุณจะเจอความรักในรูปแบบที่แบบว่าคุณอาจจะมีการคิดทบทวนมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์คุณทั้งสองคนเนี่ยจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตคู่มากขึ้นนะคะแต่ท้ายที่สุดคนดวงวันจันทร์ในเรื่องของความรักนะคะจะมีความรักดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนแล้วก็คนที่คบกันอยู่เนี่ยจะเป็นความรักดีๆอย่างแน่นอนนะคะเชื่อแม่ มาต่อกันที่คนวันอังคารนะคะดวงในเดือนมิถุนายนเริ่มเรื่องแรกกันที่เรื่องของการงานนะคะว่าคนอังคารจะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันเลย การงานนะคะคนวันอังคารเนี่ยเหมือนจะมีความโชคดีในเรื่องของการงานเข้ามานะคะคุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนได้รับโอกาสต่างๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้มีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของการงานเห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะมีงานที่คิดเอาไว้เนาะแบบว่าเพิ่มเติมจากงานเดิมอะไรที่ทำอยู่แล้วคุณจะมีการคิดวางแผนหรือว่ามองเห็นโอกาสในการทำงานเพิ่มเติมในการหารายได้เพิ่มเติมนะคะแต่ว่าคุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานอาจจะมีความวิตกกังวลหรือว่าต้องดูแลอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าคุณก็สามารถที่จะทำได้แหละคือเคลียร์ในเรื่องของการงานได้แต่จะมีงานเข้ามาค่อนข้างที่จะมากกว่า1งานนะมีงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะต้องเป็นกังวลแล้วก็ใส่ใจกับมันแล้วก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของการงานแบบให้ครบถ้วนแต่ท้ายที่สุดเนี่ยการงานค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะในเดือนนี้ต่อนะคะในเรื่องของการเงินนะคะของคนเกิดวันอังคารในเดือนมิถุนาจะเป็นยังไง โอเคในเดือนนี้นะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยจะมีเงินที่เหมือนมั่นคงมากขึ้นได้รับโอกาสหรือว่ามีผู้ใหญ่นะคะหยิบยื่นโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเนี่ยมีการเอามาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เหมือนแบบใส่ใจในเรื่องของตัวเองมากขึ้นบางคนเนี่ยถ้ามีความรักหรือมีคนรักเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ามีคนที่คอย support เพิ่มเติมหรือว่าแบบเป็นที่พึ่งพาได้นะคะแล้วก็ในเดือนนี้อาจจะหมดไปในเรื่องของการทำบุญนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ว่าในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะมั่นคงจะได้รับการสนับสนุนค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะโอเคมาต่อกันด้วยนะคะในเรื่องของความรักของคนวันอังคารนะคะในเดือนมิถุนาจะเป็นยังไง ความรักนะคะโอ้คนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าขอโสดไปก่อนดีกว่าคนโสดที่เพิ่งจบกับความสัมพันธ์แย่ๆมาหรือว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อาจจะอยากรู้สึกชัดเจนเลยว่าขออยู่คนเดียวไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หรือรู้สึกว่าพอมีคนเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราชีวิตเราวุ่นวายมันยังไม่สงบนิ่งนะคะในเรื่องของความรักคนโสดในเรื่องของความรักของคนวันอังคารอาจจะต้องรอไปก่อนเนาะ รอให้ตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วมันจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ในเรื่องของความรักสูงจะต้องระวังการทะเลาะกันนะคะอารมณ์ร้อนหรืออะไรเงี้ยเกิดจากในเรื่องของคำพูดล้วนๆเลยค่ะคุณหนักแน่นแหละในเรื่องของความรักมีความจริงใจให้บางครั้งอ่ะมันคุณไปทำงานมามีความวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าพูดอะไรออกไปโดยที่ไม่ได้คิดนะคะมันเลยทำให้ตัวคุณหรือว่าตัวแฟนอาจจะมีความรู้สึกว่าห่างกันหรือนอยหรืองอนกันนะคะจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของอารมณ์เยอะๆนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะโอเคเชื่อแม่ ดวงคนเกิดวันพุธนะคะในเดือนมิถุนายนนะคะ2564นะจะเป็นยังไงเรื่องของการงานนะคนเกิดวันพุธนะคะค่อนข้างที่จะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความพยายามหรือทุ่มเทมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะมากแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบประมาณว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแบบทำมาอย่างหนักทำมาอย่างเหนื่อยแล้วเดือนนี้ในเรื่องของการงานก็เลยรู้สึกว่ามัน happy มีความสุขเหมือนประมาณว่างานก็มีความสำเร็จมาครึ่งหนึ่งแล้วหรือว่าทำไปเนี่ยจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่แล้วก็รู้สึกว่ามัน happy นะมันมีความสุขกับการทำงานเหมือนว่ามันประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานใครที่ยังไม่มีงานเนี่ยถ้าคุณพยายามเข้าไปหางานหรือไปสมัครงานเนี่ยคุณจะได้งานทำนะคะในเดือนนี้เนาะสำหรับการงานของคนวันพุธนะคะต่อนะคะในเรื่องของการเงินของคนวันพุธจะเป็นยังไง มีความแบบว่าเป็นกังวลนะคะในเรื่องของการเงินในเดือนนี้เหมือนประมาณว่ามีความคาดหวังนะเกี่ยวกับการขายงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่แบบว่ามีการตั้งเป้าไว้แต่อาจจะได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะเท่าที่หวังนะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันก็ถือว่าได้มาถึงจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ก็อาจจะได้มาสัก80ก็ยังดีนะคะทีนี้มันจะมีการหยิบยื่นโอกาสที่หาเงินเพิ่มให้กับเรานะคะในเดือนนี้ของคนวันพุธเนาะตัวเราเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นโอกาสนั้นเพราะว่ามองเห็นแบบสิ่งที่มันเป็นภาพใหญ่ๆอ่ะก็เลยไม่ได้มองเห็นจำนวนเงินที่มันเล็กแต่ว่ามันได้นะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะถ้ามีการปรับเปลี่ยนโฟกัสหรือว่ารับในสิ่งที่โอกาสนั้นที่มันเข้ามานะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ได้เงินเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องของการเงินของคนวันพุธเนี่ยจะหนักไปเรื่องของความคาดหวังการเจรจาเกี่ยวกับการเงินนะคะที่จะได้มาเนาะโอเคค่ะต่อนะคะในเรื่องของความรักของคนวันพุธนะคะว่าจะเป็นยังไงคนโสดนะคะอย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินใจแบบด่วนตัดสินใจนะคะให้ดูไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเจอสถานการณ์ที่แบบว่าคุยกันอยู่ดีๆเขาก็ดูแบบว่าจริงจังจริงใจแต่พอเราเริ่มชัดเจนเริ่มออกอาการทำไมเขาแบบว่าเอาแล้วมีเรื่องที่ทำให้เราแบบจับได้ว่าเขาก็ไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวหรือว่ามีเรื่องของการรู้สึกที่แบบมันทำให้เราเสียความรู้สึกเกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรักคนโสดดูไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเหมือนแบบดูเชิงเขาไปก่อนถ้ามันใช่ถ้ามันชัวร์จริงๆเราค่อยชัดเจนเพราะว่าคนโสดนะในเดือนนี้อาจจะรู้สึกว่าต้องการความแบบว่าความชัดเจนแล้วก็ใจร้อนเหมือนแบบอยากได้ก็ต้องได้เลยเดี๋ยวนี้ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเข้ามาทำให้เรารู้สึกเฟลเอาได้นะคะส่วนคนมีคู่เนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของ ความแบบว่าความเป็นตัวเองแล้วเราไปแบบว่าเหมือนเราประมาณว่าแบบมันต้องเป็นแบบนี้นะเหมือนไปบีบตัวของคนเป็นแฟนมากหรือว่าไปกดดันเขามากเนี่ยคือเราอาจจะเจ้าระเบียบเจ้ากี้เจ้าการมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาว่าแบบเฮ้ยคุณต้องทำแบบนี้สิคุณต้องทำแบบนี้สิซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายนึงรู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะคะอันนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะสำหรับคนมีคู่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะไม่ต้องไปกดดันเขาเนาะไม่ต้องไปถ้าเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำไปนะคะในเรื่องของความรักของคนโสดในวันพุธเนาะเชื่อแม่ มาต่อกันด้วยคนดวงวันพฤหัสบดีนะคะในเดือนมิถุนายนนะคะ2564ว่าจะเป็นยังไงในเรื่องแรกเรื่องการงานนะคะ คนวันพฤหัสจะเป็นยังไงบ้างนะ เดือนนี้ในเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องเยียวยาความรู้สึกตัวเองสักนิดนึงบางคนเนี่ยเหมือนอยู่ในที่ทำงานเนี่ยเหมือนคุณเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนได้เหมือนฉันทำได้ทุกอย่างฉันทำได้หมดมันเลยทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยนะคะบางทีบางอย่างเนี่ยด้วยความมีน้ำใจหรือความใจดีของคุณมันไม่ใช่งานของเราเราก็ช่วยเขาไปเถอะแต่ว่าพอช่วยเขาเสร็จแล้วคุณบางครั้งมันเหนื่อยมากมันก็เลยนอยเนาะทีนี้มันอาจจะมีเรื่องที่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรเข้ามาขัดในเรื่องของการงานมันมีความนอยมันมีในเรื่องของทำอะไรแบบมันไม่ balance ไม่ลงตัวสักทีแบบเรื่องนี้มันดีแต่เรื่องนี้ก็ต้องไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างในเรื่องของการงานมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะในเดือนนี้เหมือนแบบมันมีความเหนื่อยแหละแต่ว่าเหมือนคุณจะยอมรับอะไรกับในเรื่องของการทำงานได้มากขึ้นจะมองเห็นมุมกว้างมองเห็นว่าฉันไม่ได้เหนื่อยอยู่คนเดียวนะมันก็มีคนอื่นที่เหนื่อยไม่เป็นไรแล้วคุณก็จะ happy ในเรื่องของการทำงานคนวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานให้กับคนได้มากเลยนะถือว่าเป็นเดือนที่เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเนาะในเรื่องของการทำงานนะคะต่อกันด้วยเรื่องของการเงินนะคะคนวันพฤหัสจะเป็นยังไง คนวันพฤหัสเนี่ยเหมือนมีเป้าหมายที่ชัดเจนแหละแบบบทที่จะเดือนนี้มันจะมีความบทที่จะเก็บก็เก็บบทที่จะใช้ก็ใช้เหมือนประมาณว่าแบบต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจนะคะดูความถูกต้องนะดูว่าอันนี้มันเหมาะสมไหมที่จะใช้เงินกับตรงนี้หรือว่าการลงทุนนะคะเพราะว่าคุณตั้งใจที่จะหาเงินหรือเก็บเงินแต่ด้วยความรีบร้อนหรือใจร้อนอาจจะทำให้การลงทุนมีการผิดพลาดนะคะในเรื่องของการเงินระวังการถูกโกงเงินการถูกยืมเงินแล้วไม่ได้คืนด้วยความใจดีของคนหรือความจริงใจของคุณเนาะถ้ามันบางคนเนาะฉันไม่ได้เดือดร้อนแล้วเขามายืมเงินฉันเขาลำบากอะไรเงี้ยสงสารเขาให้ยืมไปคิดว่าทำบุญแต่คุณต้องคิดอย่างนี้นะคะบางคนอาจจะไม่ได้ใจดีเหมือนเราเนาะมีเกณฑ์ที่จะโดนโกงในเรื่องของการเงินต้องระวังในเดือนนี้จะค่อยๆหาเงินเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีการทำเอาเงินเนี่ยไปในเรื่องของการทำบุญไหว้พระมากขึ้นด้วยนะแต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของการเงินในเดือนนี้โอเคต่อก็ด้วยเรื่องความรักนะคะคนวันพฤหัสบดีเรื่องความรักจะเป็นยังไงบ้างคนโสดนะคะโอ้ คุณเนี่ยถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเรื่องที่ผิดหวังนะคะหรือว่าไม่เป็นไปตามคาดหวังแต่ว่าที่ผ่านมาโดยตลอดในเรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีความโชคดีของเกิดขึ้นแต่ว่าคนวันพฤหัสนะช่วงเนี้ยความรักอะอยากแบบชิลๆอะอยากแบบอยู่อย่างเป็นอิสระไม่ต้องการการผูกมัดนะคะเพราะว่าช่วงเวลานี้ต้องการใส่ใจในเรื่องของตัวเองแล้วก็เหมือนแบบอยากปลีกวิเวกอยากอยู่แบบคนเดียวอยากใช้ชีวิตให้มันมีความสุขกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในเรื่องของคนมีคู่เนี่ยระวังนิดนึงนะคุณทำตัวชิลมากเลยคนมีคู่เนี่ยจะเป็นในรูปแบบที่แบบทำตัวชิลไม่ได้สนใจแฟนมันเลยทำให้มีระยะห่างนะคะบางคนเป็นรักระยะไกลพอมันมีระยะห่างหรือว่ามีระยะที่ค่อนข้างที่จะไกลกันเนี่ยมันเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าต่างคนต่างแบบเขาก็ผิดหวังคุณก็ผิดหวังผิดหวังนะที่นี้คือมันไม่ใส่ใจกันซึ่งกันและกันเนาะแต่ว่าความรักในของคนวันพฤหัสในเดือนนี้ยังมีความโชคดีเกิดขึ้นอยู่นะยังมีแบบในเรื่องของคนรักกันรู้สึกดีต่อกันแต่แค่อาจจะต้องใส่ใจกันนะคะเพิ่มเติมขึ้นมา เชื่อแม่ ดวงคนวันศุกร์นะคะในเดือนมิถุนายน 2564 จะเป็นยังไงในเรื่องการงานนะคะมาดูกันเลย การงานนะคะในเดือนนี้เนี่ยเหมือนจะได้ฉายแววความปังอยู่นะว่าไม่ได้ เป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนหยิบจับงานอะไรก็ถนัดไปหมดก็เป็นชั้นไปหมดแล้วก็รู้สึกว่างานที่ทำเนี่ยมันได้รับการยอมรับจากคนอื่นรู้สึกว่าคนอื่นเข้ามาเห็นนะคะในถึงศักยภาพในการทำงานของเรามีความใจเย็นเรื่อยๆกับการทำงานมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวจะในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันจะมีผลตอบรับหรือว่าอะไรที่เข้ามาที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะมีการใครที่ทำเกี่ยวกับการค้าการขายก็จะขายงานได้ดีมากคนที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของวงการบันเทิงหรือว่าเรื่องของการเป็นหมอเป็นพยาบาลในทุกงานทุกรูปแบบนะคะที่คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยเพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบฉันเป็นดาวอ่ะ ในเดือนนี้นะคะการงานค่อนข้างที่จะได้รับการยอมรับที่ดีมากๆเลยในเดือนนี้นะคะมาที่การเงินนะคะของคนวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้การเงิน การเงินของคนวันศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของความอยากได้อะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเหมือนประมาณว่าความอยากได้นะที่นี้มันก็เป็นฝันอันยิ่งใหญ่แหละแต่มันไม่ใช่ฝันฝันเดียวมันเป็นฝันที่หลายฝันอยากได้บ้านอยากได้รถอยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่สิ่งที่ฝันเนี่ยมันจะได้มาแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าเหมือนประมาณว่าตัวจริง ๆ แล้วมันคือความฝันนะเนาะตัวเราเองยังมองไม่ค่อยเห็นด้วยซ้ำว่ามันจะแบบมีเงินเข้ามาแบบมากขนาดนั้นไหมเงินที่เข้ามาในเดือนนี้มันจะเป็นงานแบบเงินที่มาในงานงานเดียวที่เราทำเลยมันยังไม่มีงานอื่นเข้ามาเลยนะคะแต่ว่าในเดือนนี้ถ้าอยากได้เงินเพิ่มเติมนะคะมองหาเนาะอย่าปิดกั้นตัวเองลองมองหาซิว่ามีช่องทางไหนที่เราจะแบบหาเงินเข้ามาได้อีกไหมก็จะสามารถมองเห็นนะคะ ประมาณนั้นเนาะในเรื่องของการเงินของคนวันศุกร์นะคะ ต่อกันด้วยเรื่องของความรักของคนวันศุกร์นะคะ ว่าจะเป็นยังไงในเดือนนี้ คนวันศุกร์ระวังนะคะ คนโสดเนี่ยมีความเป็นกังวลสูงมาก คือมันมีเรื่องเนาะใครที่โสดแบบถ้าโสดสนิทเลยเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวไปก่อนนะ แบบไม่เป็นอะไรอยู่คนเดียวได้ชิลๆแบบเดี๋ยวบางอารมณ์รู้สึกอารมณ์ดีก็อยู่คนเดียวบางอารมณ์ที่เหงาก็แบบอยากมีใคร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามาส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ระวังนิดนึงในเรื่องของการที่มีคนเข้ามาพอคุยกับเราเนี่ยเขาอาจจะมีอีกคนนึงอยู่ด้วยเราจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น 1 2 3 นะคะค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเลยทีเดียว แล้วก็คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ เช็คดูดีๆนะว่าแบบว่าแฟนเราเนี่ยนอกลู่นอกทางไหมแล้วก็ในการเช็คอย่าเป็นการจับผิดอย่าวิตกกังวลมากเกินไปเพราะคนมีคู่ในเดือนนี้จะรู้สึกว่าเหมือนคอยจะจับผิดซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีใครก็ไม่เป็นอะไรใครที่จับได้ก็ใจเย็นๆเนาะประมาณนี้นะคะ คนวันศุกร์เชื่อแม่ คนวันเสาร์นะคะในเดือนมิถุนายน 2564 จะเป็นยังไงมาดูกันในเรื่องแรกเรื่องของการงานนะคะในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะคนวันเสาร์ ค่อนข้างที่จะแบบว่าทำอะไรตามใจตัวเองซะส่วนใหญ่เนาะมีอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ มันเหมือนแบบเราได้รับในการแบบว่าทำอะไรที่มันเป็นหน้าที่ของเราล้วนๆแล้วก็รู้สึกว่ามันอยากให้เป็นไปในตามความคิดหรือไอเดียของเราหรืออะไรเงี้ยค่ะการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเครียดนะแล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยมันควรได้รับการพักผ่อนเนาะในเรื่องของการทำงานเลยจะทำให้เราเนี่ยมีพลังงานบวกมากขึ้นก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของเราอะทุ่มเทแล้วก็มีการใช้ไอเดียมีความคิดมีการพยายามกับงานมากนะคะหรือว่าใครที่ยังไม่มีงานก็พยายามที่จะหามันเนาะอยู่ตลอดเวลาทีนี้มันจะมีความโชคดีเกิดขึ้นต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยแหละตัวเราจะรู้สึกว่ามันมั่นคงสำหรับเราแล้วแต่มันมีเรื่องที่มันแบบว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันยังต้องคิดเรื่องงานอีกเหมือนประมาณว่าทุ่มเทหรือใส่ใจกับมันมากๆมันเลยทำให้มีอาการของการนอนไม่หลับเกิดขึ้นด้วยนะในเดือนนี้นะคะคนวันจันทร์ในเรื่องของการงานก็พักผ่อนเยอะๆหรือว่าแบบว่าทำงานเป็นให้เป็นเวลาเนาะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าการทำงานในเดือนนี้จะเป็นแบบว่าทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะต้องดูแลตัวเองด้วยนะโอเคค่ะมาต่อในเรื่องของการเงินนะคะของคนวันเสาร์มาดูกันนะในเดือนนี้ว่าจะเป็นยังไงการเงินในเรื่องของการเงินมีการเอาไปลงทุนหรือว่าทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมนะคะค่อนข้างที่จะสู้มากๆเหมือนออกมีแรงในการออกไปหาเงินนะคะในเดือนนี้เงินค่อนข้างที่จะมั่นคงเพราะว่าเราได้ทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วคนวันเสาร์เนี่ยดวงการเงินค่อนข้างที่จะแบบว่าดีขึ้นแล้วก็ได้รับการแบบว่าเกื้อกูลเนาะจากคนถ้ามีคนรักคนรักก็จะช่วยเหลือแบบเป็นแรงผลักดันในการหาเงินการเงินเวลาทำธุรกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆและเดือนนี้เรื่องของการเงินนะคะถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีธุรกิจหรือว่าต้องการหาเงินปกติทั่วไปมันอาจจะมีการฮึบสู้ขึ้นมาหาเงินในการฮึบสู้เนี้ยมันได้เงินมาอย่างแน่นอนไม่ลำบากนะคะแต่อาจจะเหนื่อยนิดๆหน่อยๆนะโอเคค่ะมาต่อกันในเรื่องของความรักของคนวันเสาร์นะคะในเดือนนี้จะเป็นยังไงความรัก คนโสดนะคะก่อนหน้านี้ถ้ามีเรื่องเสียใจหรือว่าผิดหวังมามีเรื่องที่แบบว่าเป็นทุกข์ใจมาไม่ต้องปิดกั้นตัวเองนะเพราะเดือนนี้คุณจะได้เปิดใจและคุณจะมีคนดีๆเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามารู้สึกว่าอยากสานสัมพันธ์ในขั้นที่แบบว่าจริงจังถึงแบบอนาคตเลยก็ว่าได้ใครที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะมันอาจจะมีเรื่องผิดใจนิดหน่อยๆแต่ว่าความจริงใจของเขาค่อนข้างจะสูงแล้วก็ happy ในเรื่องของได้คุยกับคุณนะ happy กับทุกๆเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเรื่องของอดีตก็ปล่อยไปมีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกผิดหวังเสียใจมันเป็นการใช้ชีวิตคู่เนาะคุณจะรู้สึกว่ามันแบบมันมีเรื่องที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกแย่ก่อนหน้านั้นแต่ว่าหลังจากนี้ไปคนมีคู่อาจจะมีความสุขขึ้นเรื่อยๆนะคะในเดือนนี้จะรู้สึกว่ามัน happy ไปหมดมันทำอะไรมันดูแบบเขาชัดเจนเขาจริงจังแล้วนะค่ะหลังจากนี้เนาะในเรื่องของความรักของคนวันเสาร์ในเดือนนี้นะมันค่อนข้างที่จะแบบ happy เลยทีเดียวแหละเชื่อแม่ดวงคนวันอาทิตย์นะคะในเดือนมิถุนายนนะคะ2564จะเป็นยังไงมาดูกันเลยเรื่องแรกนะคะการงานนะการงานของคนวันอาทิตย์นะคะอดีตที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการแบบว่าเหนื่อยเนาะในเรื่องของการทำงานแต่ว่าหลังจากนี้ในเดือนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนเคลียร์งานเก่าๆได้แบบเรียบร้อยและมีความมั่นคงเกี่ยวกับการงานมากขึ้นรู้สึกว่าทำอะไรแล้วมันแบบมันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นมีความสบายใจเกิดขึ้นแล้วนะคะทุกอย่างอ่ะในเรื่องของการงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่แบบว่าออกจากงานเก่าหรืออยากจะย้ายงานเนี่ยจะได้รับโอกาสมีงานใหม่ๆเข้ามานะคนวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นแบบช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะในเรื่องของการงานมันจะมั่นคงขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป มาต่อกันด้วยเรื่องการเงินนะคะของคนวันอาทิตย์จะเป็นยังไงมาดูกันเลยในเดือนนี้นะในเรื่องของการเงินคนวันอาทิตย์เนี่ยอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของภาระต่างๆมากมายเกิดขึ้นถึงแม้ว่าในเดือนนี้จะยังไม่เห็นเนาะเหมือนปิดกั้นตัวเองยังไม่เห็นว่ามีโอกาสหาเงินเข้ามาได้อีกแต่คุณเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นมิตรนะคะแบบว่าถ้าเราเดือดร้อนเรื่องของเงินเนี่ยเพื่อนเนี่ยจะให้การช่วยเหลือนะคะหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวลูกเนาะแบบใครมีลูกลูกก็ให้การช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะมั่นคงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยยังปิดกั้นในเรื่องของการแบบไม่ได้อยากจับจ่ายใช้สอยอะไรมากอยากรู้สึกว่าเก็บเงินแบบนี้ไปเรื่อยๆต้องการเห็นก้อนเงินที่มันชัดเจนมากขึ้นในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนทบทวนตัวเองที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะนะในเดือนนี้มีการคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยฉันใช้เงินไปกับอะไรมาบ้างมันเสียไปเท่าไหร่บ้างมันแบบมันไม่เหลือเก็บเลยอะไรเงี้ยเดือนนี้นะคะก็เลยอยากจะเก็บเงินนะคะเพื่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยเนาะโอเคค่ะมาต่อกันด้วยเรื่องของความรักนะคะของคนวันอาทิตย์นะเรื่องความรักไหนดูซิ อ๋อคนวันอาทิตย์นะคะคนโสดนะเดี๋ยวจะมีโชคชะตานะคะเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจะมีคนดีๆเข้ามาแต่คุณเนี่ยจะคิดมากเพราะว่าเหมือนเรื่องของความรักเนี่ยเดือนนี้จะคิดมากเป็นพิเศษหรือว่าคุยกับใครใครเข้ามาจีบก็จะคิดเป็นพิเศษเหมือนแบบใจก็บอกว่าไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาแต่แบบแต่หัวก็คิดแต่ถึงแต่เรื่องเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยเหมือนเวลามีอะไรดีๆเข้ามาเป็นคนคิดเยอะแล้วก็วางแผนเยอะมากในเรื่องของความรักก็เลยทำให้เราเนี่ยเหมือนปิดกั้นตัวเองนะคะเหมือนมองไม่เห็นโอกาสมองไม่เห็นคนดีๆที่เขาเข้ามาด้วยความจริงใจหรืออะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเปิดใจกว้างๆหน่อยนะคะในเรื่องของความคิดก็คิดมากให้น้อยลงวางแผนในชีวิตได้แต่ว่าอาจจะไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะจะได้มองเห็นแบบหลายๆมือที่เข้ามาที่อยากจะแบบว่ามาจีบนะอะไรอย่างนี้ทีนี้นะคะในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้คุณทั้งสองคนเนี่ยจะแบบจะรู้สึกว่านั่งคิดกันคิดมากเกิดขึ้นมีความคิดเยอะมากคิดว่าแบบในอนาคตเนี่ยเราจะไปเป็นไปในรูปแบบไหนเป็นไปในทิศทางไหนนั่งคุยกันว่าเอ้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้นะมีการวางแผนการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมากขึ้นนะคะแล้วก็การคิดเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณเองอาจจะคิดมากด้วยเนาะคิดมากจนมองไม่เห็นว่าเขาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะเขาก็สามารถช่วยเหลือคุณได้บางคนเนี่ยคิดเยอะมากคิดจนแบบว่าคิดจนเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่คิดจนทำให้ตัวเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันแย่แต่จริงๆแล้วคนมีคู่ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่ดีนะคะเขาจะช่วยเหลืออะไรต่างๆมากมายเข้ามาหยิบยื่นเรื่องราวดีๆให้คุณนะคะเพราะฉะนั้นนะความรักของคนวันอาทิตย์ในเดือนนี้แบบว่าปล่อยตัวปล่อยใจให้สบายๆนะคะดูความคิดที่รอบคอบเก็บไว้แต่อย่าคิดมากจนเกินไปเพราะมันจะทำให้ตัวเราเหนื่อยล้าเนาะโอเคเชื่อแม่นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงวันเกิดรายเดือนนะคะในเดือนมิถุนา2564นะคะใครที่เช็คกันแล้วเป็นยังไงเนาะก็ไม่ต้องเครียดนะคะคิดซะว่าเป็นการดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะใครที่มีปัญหาอะไรก็ขอให้เดือนนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเช็คดวงชะตาในทุกๆวันสามารถติดตามได้ทุกช่องทางของ hunterhoro และ Star Hunter Entertainment นะคะสุดท้ายนี้นะคะหมอยูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะใครถูกใจก็กดแชร์นะแล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ เชื่อแม่